ทักทายเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีจากตุรกีค่ะ กับข้าวช่วงนี้ก็สิมีแต่เนื้อค่ะ ทุกคน เพราะน้องอีซ่าเอาเนื้อมาไว้ในตู้เย็นหลายนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่นก็ทำบุญกันรามาซานแจกจ่ายเนื้อกันนะคะ พี่น้อง เอามาหั่นไว้ในตู้เย็นเก็บไว้เป็นแพ็คเป็นแพ็คก็หลายนะคะ ก็ได้ออกมาเฮ็ดกินแบบนี้ค่ะ ทุกคน เพิ่นมักกินเนื้อล้วนแบบนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าพันล้วนเนื้อแบบว่านุ่มๆดีนะคะ กินกับสลัดอร่อยนะคะ เพิ่นบอก
ส่วนของ
น้องอีซ่านั่นได้ไก่นะคะ ไก่ทอดของเพิ่นนะคะ ไก่ทอดของน้องอีซ่าเพิ่นกินกับซอสกับหยังล่ะค่ะ เพราะว่าน้องอีซ่าเพิ่นกินข้าวเบิดมื้อนะคะ มื้อหนึ่งกินอาหารประมาณ4รอบ5รอบค่ะ ทุกคนน้องอีซ่านะคะ นอกจากนั้นก็มีน้ำไอแลนด์นะคะ ที่พันเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ น้ำไอแลนด์ก็เฮ็ดง่ายๆนะคะ ทุกคนเฮ็ดมาจากโยเกิร์ตรสจืดเนาะค่ะเนาะ นมจืดเนาะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ส่วนของพันน่ะสิออกแนวแบบว่ากลมกล่อมนะคะ ใส่เกลือหลายจักหน่อยนึงนะคะ เวลาดื่มสิได้บ่จืดชืดค่ะ แล้วก็มีสลัดนะคะ สลัดผักสดขาดบ่ได้เลยนะคะ มีทุกมื้อค่ะ เมนูอาหารมื้อนี้ก็ง่ายๆตามสไตล์บ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง นำเสนอมาลงคลิปสตรีมจักหน่อยนึงนะคะ คลิปยาวให้เพิ่นค่ะ ส่งการบ้านจักหน่อยค่ะทุกคน กับข้าวกะพื้นๆเหมือนเดิมล่ะค่ะทุกคน มื้อนี้น้องอีซ่าสดใสมากๆเลยนะคะ อารมณ์ดีน่ารักนะคะ ระหว่างที่แม่เฮ็ดกับข้าวนี่ก็บ่งอแงเลยนะคะ พอพ่อกลับมาเพิ่นก็ไปเล่นกับพ่อนะคะ เล่นกับพ่อแป๊บนึงก็วนมาหาแม่คือเก่าค่ะ วนมาคุยกับแม่คือเก่าบอกว่าให้แม่ทายนะคะ ว่าน้องอีซ่าคืออีหยังนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นสเปซแมนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือหน้าตาของอาหารที่เสิร์ฟลงโต๊ะมื้อนี้เด้อค่ะ ทุกคน ก็สิมีผลไม้นะคะ มีไก่ทอดนะคะ มีเนื้อล้วนนะคะ มีสลัดนะคะ มีน้ำไอแลนด์ แล้วก็มีข้าวนะคะ ทุกคน ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็หลายแล้วนะคะ ทุกคน คิดว่ากับข้าวเต็มโต๊ะนะคะ ช่วงนี้ทั้งพ่อบ้านทั้งพันนะคะ น้ำหนักขึ้นนะคะ ทุกคน จักว่าเป็นรามาซานแบบใดถือศีลอดแบบใดนะคะพากันน้ำหนักขึ้นนะคะเบิ่งว่ากับข้าวบ้านพันก็สิง่ายๆแบบนี้นะคะ
สังเกต
เป็นสไตล์แบบนี้นะคะบ่ค่อยแบบเน้นพวกแป้งหลายปานใดนะคะ เน้นแบบว่ากินข้าวซะส่วนมากนะคะ บางบ้านเพิ่นก็สิเน้นแบบว่าทำอาหารที่ประกอบมาจากแป้งอเนกประสงค์ซะส่วนมากนะคะเฮ็ดเป็นแป้งแบบนั้นแบบนี้นะคะ บ้านพันก็บ่ค่อยมักนะคะ ทุกคนมากินอาหารแนวแบบธรรมชาติแบบนี้มากกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ